ตอนนี้สิมาลองว่าวเด้อพี่น้อง เมตร 60 ตัวสีแชมพูนะครับ จริงๆ ลองหลายรอบแล้วครับ มันบ่อยู่ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาปล่อยใหม่ยาวๆ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันขึ้น เอา เดี๋ยวน้องปังปอนบ่ นี่น้องหยัง
ไปครับ ไป
น้องสไป น้องสไป คุณเห็นไหม ถ่ายใกล้เห็นไหม ถ่ายไกลเขาจะเห็นสิ
ครับ บักอันนี้กะ คนปล่อยว่าวก็ชื่อว่าอุทิศเด้อครับ นี่มันกำลังสิไปปล่อยว่าวเด้อครับ มาชมกันเลยครับ ว่ามันสิดังดีขนาดใดครับ ผมกำลังลังเลอยู่ครับ ว่าผมสิเอาตัวนี้หรือว่าสิสั่งตัวใหม่ครับ แล้วเบิ่งเอาครับ ถ้ามันขึ้นดีก็เอาเลยครับ ครับ คนแล่นก็อยู่พู้นครับ ไกลๆ พู้นแล้วครับ ปล่อยประมาณเมตร 50 200 เมตรเนี่ยครับ นี่ ว่าวมันสิตำคอผมแล้วครับ อ๋อ เสือกพันขากู มานี่ เสียงปล่อยว่าวเด้อครับ คุณอุทิศเป็นคนปล่อยเด้อครับ พี่น้อง ผู้ใดมักว่าวก็เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งกันได้เด้อครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อาจสิลง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ครับ นี่ครับ เตรียมตัวเด้อครับ เพิ่นสิปล่อยแล้วเด้อครับ
มันยอดมาก
มันถ่าลมอยู่เด้อครับ ถ่าแป๊บนึงครับ นะครับ อู้ นะครับ นะครับ ครับ สวยงามขนาดครับ ดอกตัวนี้แปดชั้นเลยนะครับ ผมสั่งเพิ่นบักอย่างงามเลย ธนูตัวนี้เป็นขนาดเมตร 60 นะครับ ความสูงประมาณ 180 ตัวนี้ก็ใส่ธนูประมาณ 156 เซนครับ ครับ จังหวะนี้เตรียมตัวครับ โอ้ย บ่ออกจากเทียเนาะ สงสัยลมอาจสิบ่มีนะครับ ตัวนี้ก็ขาอ่อนจักหน้อยครับ ปีกอะ ปีกอาจกลางๆ ครับ กลางๆ ปีกตัวนี้ หัวกะงามนะครับ ไม้อก ไม้อกบักอย่างดีนะครับ เคลือบวานิช สวยงามครับ ตัวนี้กะผาลมแบบกันน้ำ ลมบ่ผ่านนะครับ ตัวนี้ตัวสีชมพูนะครับ ขนาดครับ เบิ่งครับ จากที่แล่นว่าวให้ท่านผู้ชมเบิ่งกะได้มารีวิวว่าวแล้วครับ ครับ จังหวะนี้ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
ซูมไปเบิ่งครับ
มันยอดมาก
โอ้ยน่ะ มันมองบ่เห็น ตัวนี้ขึ้นแล้วครับ ติด ไม่รู้ว่าติดลมไหมนะครับ เฮ้ย ติดแล้ว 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 นี่ครับ คนปล่อยว่าวครับ หันหน้ามาหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห โคตรหล่อเลยครับ คนนี้ชื่อว่าคิว2นะครับ แต่ฉายามันชื่อว่าอุทิศติดรถนะครับ ขึ้นดีมากครับ เสียงสนูก็ได้ดังนิดๆ ได้ยินแบบนิดๆครับ เดี๋ยวไปหาน้าไผ่ก่อนนะครับ น้าไผ่สังสีมีหอย อยู่ไกลๆนู่นครับ แต่ว่านี่พี่น้องครับ ก็ได้ย่างมาหอดหน้าไผ่แล้วนะครับ ไปปล่อยวาวปลาไก่ได้ครับนี่ หน้าไผ่กำลังคุ้มวาวอยู่นะครับ หมุนๆครับ หมุนครับวาว ทรงคือจังสิติด
แม่น
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิติดบ่นะครับ เห็นแล้วครับ โคตรแรง รอขนาดครับพี่น้อง
มันถ่ายใกล้
ครับ เดี๋ยวถ่ายวาวให้เบิ่งนะครับ
มันส่งสิติดอยู่ได้ ซูมอยู่ล่ะ เพราะว่ามันรอลม
นี่ครับ นี่ครับ ธนูดัง
แม่น เอาลงกับสาวลงแล้วแหละ
เดี๋ยวลงงานไหนคะ มาเลี้ยง
แม่น ทุ่มหนึ่งแหละ
ตัวนี้เมตร 60 เลยนะครับนี่
มันก็สนู สนูดังดีเด้นี่
สนูดังคือจังวาวควายเลยนะครับนี่
ไป
แต่ว่าในกล้องอาจสิบ่เห็นนะครับ
เบิ่งเอา กำลังติด กำลังติด ค่อยๆปล่อยไป
บ่รู้ว่าพี่น้องได้ยินบ่นะครับ ชื่อดัง ดื้อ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 
เอ้ย ลงมาแล้วครับ ไปเลย
นะครับนะ รับช่วงต่อนะครับ อยากซื้อวาวครับ
ซูมไหม ซูมไหม
ซูมแล้วครับ
ไปไปไปดิ
โอ้ย ดึงแง่ครับครับ
ลงมาเนาะ ไป มันมาดูสิ
ปล่อยบ่ครับ ปล่อยบ่ ปล่อย
ใส่ล่ะ วาวอยู่ไส
นั่นนะครับ น่ะ ปล่อยเสือกบ่น่ะ
ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับผม ลมเบา ลมเบาพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเชือกจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มห้าง
ตอนนี้นี่นะครับเจ้าของวาว น้องหยังก่อน
น้องสไปร์ครับ
โอ้ ชื่อว่าสไปร์พี่น้อง
รอครับ
นะครับ ลมเบา ลมเบาพี่น้อง พ่อพยุงตัวอยู่ได้อยู่ครับผม ใส่เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ ตัวสีชมพู 160 ครับผม ปีกกลางๆ พี่น้อง ลมเบาครับ สนูบ่ได้ยินเลยครับผม เพราะว่ามันลมค่อยแฮง แต่ว่าวาวกับพยุงตัวได้ แต่ว่าช่วงแล่นขึ้นมันมีเอียงไปทางขวาอยู่ครับผม อาจสิเป็นนำเข้า มันเข้ามันไปทาง เข้าไปทางขวาหน่อยหนึ่ง มันเอียงไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เชือก 2 มิล เกือบสิหมดแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ส่ำนั่นละ
ส่ำนี้เด้อครับ
แม่น
เอามาปล่อยหลาย
มันลมเบา
เดี๋ยวมันตก
ไปให้มันตึงก่อน ไป
มันลมเบาไหม ส่ำนี้มันไปไกลแล้วพุ่นเห็นบ่
ลมเบามันบ่ตึงเนาะ
แม่น
มันคือไก่ส่ำวาวควายเด้อครับ เสือกอัน หรือว่ามันสิหลายกว่าวาวควาย
ท่อกัน
อ๋อ นี่แม่นเชือกว่าวควายบ่นี่ครับ
พี่น้อง แม่นอันเดียวกัน กล้องบ่ค่อยดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เจ้าของวาวมาเอาวาวฮอดหม่องเลย น้องอ้วนคือเก่านี่แหละ ลมเบาพี่น้องก็เลยลองแล่นให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้าลมแฮงๆ ก็สิลองอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันต้องเทสลมแฮงเนาะครับ วาวจุฬาจึงสิฮู้นะครับ อันนี้แค่พยุงตัวมันขึ้นซื่อๆ แต่ว่าก็ติดลมอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าอาจสิสายหน่อยนึง สายหาลม เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ